ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกัน ผมได้นำข้อแนะนำนะครับเกี่ยวกับการสมัครสอบเข้ารับราชการเพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกันไปในตำแหน่งต่างๆแล้วนะครับว่าเขาเปิดตำแหน่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงหลักสูตรในการสอบนะครับว่าเขาสอบเนี่ย มีการสอบด้วยวิธีการอะไรบ้างนะครับซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็น3ภาคด้วยกันก็คือภาคกภาคขและภาคคหมายถึงอะไรนะครับในรายละเอียดเนี่ยเนื้อหาที่จะสอบเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้เนี่ยมาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าวันนี้นะครับ เขารับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการเนี่ยเขาจะรับสมัครในระหว่างวันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับและคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครโดยสมัครได้เพียงเขตเดียวหรือภาคเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยเขาแบ่งการรับสมัครออกเป็น 10 เขตหรือ 10 ภาคคุณผู้ชมสมัครได้เพียง 1 ตำแหน่งและภาคเดียวหรือเขตเดียวเท่านั้นนะครับ การรับสมัครสอบเนี่ยเขารับคุณวุฒิตั้งแต่ระดับปวช ปวส ไปจนถึงปริญญาตรีนะครับแล้วก็สมัครได้ทางเว็บไซต์เท่านั้นนะครับก็คือที่เว็บไซต์ www.dlaapplicant2564.com ในหัวข้อสมัครสอบแข่งขัน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องสอบผ่านภาคกของสำนักงานกพ.ก็สามารถสมัครสอบได้นะครับก็คือสอบภาคกภาคขภาคคใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็คือในรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการรับสมัครสอบนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูหลักสูตรวิธีการสอบนะครับวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาได้แบ่งออกเป็น3ภาคด้วยกันนะครับก็คือการสอบภาคกภาคขและภาคขนะครับในภาคแต่ละภาคเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสอบผ่านในแต่ละภาคก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับก็คือการสอบภาคกนะครับภาคกเนี่ยเป็นการสอบคะแนนเต็ม100คะแนนนะครับเป็นการสอบ ข้อสอบแบบปรนัยโดยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น4วิชาย่อยนะครับ1ก็คือวิชาความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์สรุปเหตุผลจะมีคะแนนเต็ม30คะแนนนะครับ2วิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการเนี่ย30คะแนน3วิชาภาษาไทย20คะแนน4วิชาภาษาอังกฤษ20คะแนนนะครับโดยเขาจะเอาทั้ง4วิชาเนี่ยมารวมกันเป็น100คะแนนและถ้าคุณผู้ชมสอบผ่านนะครับซึ่งเกณฑ์โดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะวัดกันที่ 60% หมายถึงว่า100คะแนนคุณผู้ชมทำได้60คะแนนเนี่ยก็ถือว่าผ่านภาคกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสอบภาคขออีก100คะแนนนะครับภาคขอเนี่ยเป็นการวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อสอบแบบปรนัยซึ่งข้อสอบภาคขอในหลายๆตำแหน่งเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีการมุ่งเน้นไปในเฉพาะตำแหน่งนั้นๆมากกว่านี่คือในภาคขออีก100คะแนนซึ่งจะต้องผ่านนะครับ 60% นะครับโดยทั่วๆไปในการสอบเข้ารับราชการนะครับก็จะวัดกันที่ 60% ก็ถือว่าผ่านภาคขอนะครับเมื่อคุณผู้ชมสอบผ่านในระดับในการสอบภาคกและภาคขอแล้วเนี่ยจึงจะมีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์นะครับ ผ่านแล้วนะครับภาคคอคือการสอบสัมภาษณ์คะแนนเต็ม100คะแนนตรงนี้เขาจะดูอะไรนะครับเขาก็จะดูจาก ความเหมาะสม ในการปฏิบัติหน้าที่ประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน และพฤติกรรมที่ปรากฏอื่นๆนะครับในเรื่องของความสามารถประสบการณ์ท่วงทีวาจาอุปนิสัยอารมณ์ทัศนคติต่างๆนะครับโดยสรุปนะครับคุณผู้ชมจะต้องสอบผ่านนะครับทุกตำแหน่งเนี่ยจะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกความรู้ความสามารถทั่วไปภาคขอก่อนแล้วจึงให้ผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกและภาคขอเนี่ย จะต้องยื่นหลักฐานเข้าสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งในภาคคอต่อไปก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับนี่ก็คือหลักสูตรวิธีการสอบในภาพรวมนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาเจาะประเด็นลงไปนะครับว่าภาคกเนี่ยสอบอะไรกันบ้างและแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะสอบอะไรนะครับมีระเบียบกฎหมายอะไรที่จะต้องไปเตรียมความพร้อมในการไปเตรียมที่จะใช้ในการสอบบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ